ได้ไหมคะทุกคน โอ้ยไปโดนนั้นของน้อง โอ้ย ฮึบ ฮึบแคนดี้ โอ้ย
เหมือนกันไม่ได้ ใช่แต่ว่า
โอ้ เฮ้ย ได้แล้ว แคนดี้วันนี้น้องมาทำอะไรคะ คีบตุ๊กตาเหรอคะที่ร้านอะไรไทซ่าร้านสีส้มใช่ไหมโอ้ยเดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไง นี่มันงบเท่าไหร่ห้าร้อยอะ พี่พี่เอายังไงอะคะเอาไหนดีอะ หยอดเลยค่ะได้หมดเลย หยอดเลยค่ะเดี๋ยวหนูกดนะแม่ค่ะอันนี้ให้นะ อ้าว โอ้ย ฮึ ฮึ โอ้ยเกือบได้แล้ว โอ้ยไม่ไหวเอาใหม่อีกทีนึง โอ้ย อีกที โอ้ยไปไกลอ่ะ ไม่ได้ไปเปลี่ยนตู้ค่ะ ปึ๊บ ไอ้ไม่โดนเลยหนู เฮ้ย ขึ้น
อย่าฉลาดดิ
อุ้ย โอ้ย โอ้โห
ไปหน่อยนึง
อุ้ย
สลัดเข้าสิ
เลิก ไปเถอะ อุ้ยมาอยู่
เดี๋ยวนี้ มันมีลายหมาด้วยนะ
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมา ได้ไหมคะทุกคนโอ้ยไปโดนนั้นของน้อง โอ้ย
ไม่มาแล้วอ่ะ
โอ้ยหัวที่ โอ้ย
เอาให้เพื่อนเอลี่วันเกิด ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ยไปโดนตัวนั้น ฮึบมาไหมทุกคนไป ฮึบ เฮ้ย โอ้ยไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยแคนดี้ อุ้ย ฮึบ
เอาดูข้างล่างไหม
ไม่มาหนูทำไงดี ตู้ตู้ตู้ โอ้ ฮึบมาแล้วมา โอ้ย ไม่มาอ่ะ เลิกไหม เลิก โอ้ยมันกลับมาหนูอันอื่นค่ะ เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว กดเลยกดเลย โอ้ยไม่มา เอ้ยกด
เราจะมาเป็นยูโรเหมือนกันไม่ได้ ไม่ได้ไงเพราะว่า
อ้า แคนดี้ได้อะไรคะดูสิ จริงจังเหรอได้แล้ว โอ้ยหนู โอ้ โอ้ยทำไมมันไม่ได้หนู ฮึบมาไหม โอ้ยมาไหมกลับมาแล้วแคนดี้ อืม อ้าวได้แล้วแคนดี้ โอ้ยมันหล่นไว้ข้างหลังอ่ะ
ขึ้นมาหน่อยสิ มา
อุ้ยคันนี้มา เฮ้ย โอ้โหเลิก อ๋อแคนดี้โอ้ มันต้องเหยียบมาตรงนี้ค่ะ อ่ะ เอา ไม่มาค่ะเปลี่ยนตู้ อ้าไม่มาเลยเปลี่ยน โอ้โหก็เด้งที่เดิม กินอันนี้ก็ได้อะ
มันเอียงลืมบอกมันเอียงไปเยอะเลยอ่ะ
เอามันเอียงเหรอ โอ้โห เฮ้ย ได้แล้ว หนู
ไม่ต้องเดี๋ยวให้ให้เงินมาเอา นี่
ได้แล้วแคนดี้ ถ่ายได้อีกเนาะ ไอ้ แม่ อืม โอ้โห
ตามอยู่
ฮึบแคนดี้ โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเอาไปก็ไปยาก
ฮึบ โอ้โหไม่ได้อ่ะ